ต้มปลาพี่น้อง ต้มปลา เอามือหยิบโลด ใส่น้ำบักหลาย พอดีกับปลาแล้ววะ มื้อนี้ยายสิต้มบ่มีสูตรดอกพี่น้อง ยายอยากใส่หยังกิน แบบใส่แบบใดก็เอาตามใจยายเลยจ้ะ ยายสิมีบักขาม มีลูกบักขาม ฝักบักขามดิบแม่พี่น้อง ยายก็สิต้มไปแต่แล้วมื้อนี้ ต้มแบบ ถ้าคนอีสานก็สิเฮ็ดคือกันอยู่ คนลางคน ยายก็สิเฮ็ดกินไป บักขามเปียกก็ใส่พี่น้อง บ่ได้เอาฝามาปิดจ้อย ปล่อยฟดๆ อยู่นี่ ต้มใจเย็นๆ ยายก็สิเอาเทิงถ่านเทิงฟืนป่อนใส่นำพร้อม เดือดอุๆ อยู่นี่ บ่ได้เอาฝามานำจ้ะ ใส่บักขามสองฝัก บักขามดิบ เอามาจากต้นสดๆ รับรองบ่เคยเห็น แกงแบบบ้านๆ บ้านอีหลีพี่น้อง บ้านแบบลาวๆ อีหลีจ้า เดี๋ยวไปล้างอันนี้กัน แกงแบบบ้านๆ อีหลีเลยจ้ะ แกสิเอาสายบัวใส่นำพี่น้อง ถ้าแกงรสนี้นี่ ใส่น้ำ ใส่แก้วอันนั้นนำก็ได้ รสแบบบ้านๆ แบบใส่ผักใส่หญ้า ใส่แจ่วบองแหมพี่น้อง แจ่วที่เฮาซื้อมาแต่นำตลาด แจ่วปลาร้าบองแหม ถ้าแกงรสนี้ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง ลองเบิ่งคือยายเบิ่งเด้อ มันสิหลายโดนจักหน่อย เบิ่งยาวๆ โลดพี่น้อง มื้อนี้ยายบ่ได้ลงคลิปเด้อ ใจออกใจเข้า คำว่าใจออกใจเข้าก็รู้โลดพี่น้องเอ้ย ยายเฮ็ดมาเป็นปี 2 ปีแล้ว ใส่ลงโลด แกงหม้อบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดทั้งเทื่อก็มันแซ่บๆ ไปโลด เฮ็ดทำอร่อยๆ ไปเลย แกงแบบบ้านๆ ลาวๆ เลยจ้ะ ใส่บักพริก ทุบหักเอาก็ได้ ยายก็สินี่ลงไปเลย มีบักขามเปียกหน่อยนึง แล้วก็ลูกบักขาม ลูกสด ลูกดิบเพิ่น ใส่เข้าไป ฟดบัวๆ ทั้งฟืนทั้งถ่านพี่น้องเอ้ย ใส่เข้าไปโลด ต่อไปก็สิได้ต้ม ต้มน้ำร้อนนำอยู่ ถ่านก็อยากเบิดแล้วล่ะ ล้างมือก่อน ยาย คันแกงแบบนี้ ถ้าใส่ผักกะแยงนำยายสิ นี่แจ่วซื้อมาจากตลาด มีข่า มีตะไคร้ ใส่เข้าไปเลย เผ็ดๆ นัวๆ พี่น้องเอ้ย นี่แกงอีกแบบหนึ่ง นี่ ถ้าแกงผักกะแยงมันต้องแกงแบบนี้ก็ได้ บ่หาแต่ว่าเป็นต้มหยอกต้มยำดอก บักพริกก็หักเป็นหน่วย ทุบเปะๆ ลงโลดพี่น้องเอ๋ย นี่ ปล่อยไปนี่ก่อน เฮ็ดกินแบบ ก็มันบ่แม่นมั่วเด้พี่น้องก็เคยเฮ็ดเป็นบางครั้งก็เฮ็ดแกงแบบนี้แหละเฮามีผักกาดผัก กาดขาวผักกาดกระจ้อนผักอีหยังที่เฮาจะเฮ็ดจั่งซี้เฮาก็ใส่ ไปเลย เฮาอยากกินรสนี้ มีรสแจ่วบองตะไคร้ข่า เพราะว่าเฮาต้มน้ำเฮาก็ใส่อยู่แล้ว เฮาก็ใส่เพิ่มอันนี้เข้าไปอีกเบ้ย มันสินัวสุดขั้วเลยพี่น้องเอ๋ย เบิ่งเด้อว่าบ่เชื่อ ลองดูนะจ๊ะ ยายก็สิบ่คนหลายดอกจ้ะ มีบักขาม สองฝัก ฝักยาวๆ แกงแบบนี้บ่ต้องเฮ็ดเปรี้ยวหลายจ้า นัวๆเผ็ดๆจ้า นั่นนัวคักบ่บาดนี้ สดกัน หอมตะไคร้หอมข่าหอม หัวแดง หอมแดงหอมหยัง นัวเอาเกลือใส่จักหน่อยกันพี่น้อง เพราะพวกน้ำปลา พวกหยังยายก็ หยอดน้ำหม้อแน่แล้ว ส้มมะขามฟักนี่มันแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ฟักสดๆนี่ แซ่บ บ่ได้ส้มพิลีนเด้ เห็นบ่ เป็นจั่งใดบาดนี้ ฮ้อนคักพี่น้องเอ้ยฝนก็ตกพอลิ่นๆนี่ล่ะ ฟ้ากองคะนองอยู่ทางอื่น ในเมืองพุ้นอุดรพุ้น ดำปึ๊ดเลย เอ้ย คนบ่ได้หลายแล้ว ยายเอาเกลือใส่เด้ มันบ่พอดียายจั่งสิเอาน้ำปลาใส่จักหน่อย บัดนั้นจั่งเอาเสียน้ำปลากับผงชูรสมาใส่จักหน่อย พอดีปล่อยให้สายบัวกับปลาเพิ่นสุกก่อน ยายสิ จับมาเบิ่งก่อน ตักขึ้นมาเบิ่งว่าสายบัวเพิ่นพอดีไป น่ะได้แล้วนี่ ปลาก็บ่มีสิอั่น นั่นก็ใส่แล้ว ใส่ตะกอนหม้อเดือดพุ่นนี่ ผักหอมเปรย์ หรือว่าผักชีใบเลื่อยผัก ขะแยงใส่ลงไปพี่น้อง แกงรสปลาร้า แจ่วบองปลาร้า นัวนัวเฮาเติม น้ำปลาเติมเกลือผงชูรสลงคือเก่านัวเติมกันอีกบัดนี้พี่น้องเอ้ย นี่ แกงแบบนี้ก็แซ่บเด้อจ้า นี่ เบ้ย หัวปลาเบ้อๆ ตอน เอาแล้วดิบาดนี่ เอาแล้ว เอาแล้วพี่น้อง สุกแล้ว สุกแล้ว เดี๋ยวยายสิเบิ่ง ฟดเปะๆ สายบัวสิเพิ่นสิเปื่อยเกินไป แดดกำลังส่อง เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวผักกะแยงเปื่อยหลายก็บ่แซ่บ